ท่านสมรักษ์ ณรงค์วิชัย
สหวงศ์ ได้ด้วยประการใดในสัมมาประทบ
ดับนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติภายในในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพผู้วายชนในวันนี้ ท่ามกลางความเศร้าโศก
แต่งตัวสุภาพ
เข้าไปดิ
ในขั้นตอนพิธีการในช่วงนี้ เพราะว่าสุขยิ่งครับ
ขอบคุณค่ะ